รู้ไหมครับว่า ใต้น้ำสีฟ้าของอ่าวไทยที่แสนงดงามนี้ มีความลึกเฉลี่ยเพียง 45-58 เมตร ซึ่งถือว่าตื้นมากเมื่อเทียบกับทะเลทั่วโลก เจ้าน้ำตื้นนี้เกิดจากการที่แม่น้ำใหญ่ อย่างเจ้าพระยาและบางปะกง พัดพากระแสเข้าถึงทำให้น้ำของที่นี่เค็มน้อยกว่า และมีตะกอนสะสมมากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดระบบนิเวศที่หลากหลาย และอุดมสมบูรณ์ เมื่อคุณดำลงไป คุณอาจได้พบกับพยูนที่หากินในพืชพันธุ์ท้องทะเล โลมาเล่นน้ำอย่างน่ารัก และเต่าทะเลว่ายน้ำได้อย่างสบายใจ ทั้งหมดนี้ล้วนเลือกอยู่ที่อ่าวไทย เพราะมันคือแหล่งอาหารที่ดีที่สุด แต่ก็ยังเผชิญกับภัยจากมนุษย์ที่ใช้เครื่องมือประมงที่ไม่ระวัง หรือขยะทะเลที่ส่งผลกระทบถึงพวกเขา อ่าวไทยไม่ได้เป็นแค่ทะเลน้ำตื้น แต่คือบ้านที่อบอุ่นกับชีวาปะการังที่หลายคนยังไม่รู้ครับ เราทุกคนต้องช่วยกันอนุรักษ์ความงามไทยๆนี้ไว้ให้คงอยู่ครับ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ